72 73 เศษ 74 ส่วน 2568 วิถียุทธคนเคาะยามแห่งต้าเฟิ่ง เล่ม 41 42 43 แรงเอสบวกสวีชีอันกับอาณาจักรหมื่นมารบุกโจมตีอาลันทา เพื่อชิงศีรษะเซินซูกลับคืนมาทำให้พุทธองค์ตื่นขึ้นเผยถึงตัวตนที่แท้จริงออกมา การต่อสู้จึงถูกเปลี่ยนเป็นอยู่ในโลกของผู้เหนือระดับ สวีชีอันที่ไม่สามารถต่อสู้กับอีกฝ่ายได้ จึงตัดสินใจออกเดินทางสู่พ้นทะเล เพื่อหาวิธีเลื่อนระดับครึ่งก้าวสู่เทพสงคราม ยิ่งใกล้จบเนื้อเรื่องยิ่งเฉลยสิ่งต่างๆมากมาย ให้เรารับรู้ทำให้เราทราบถึงปริศนาต่างๆที่ผู้เขียนได้วางไว้ ตัวตนที่แท้จริงของเหล่าบุคคลที่อยู่เบื้องหลัง และเรื่องราวมากมายที่ถูกซ่อนไว้ ฉากบู๊ฉากรัก ฉากตลกขบขันยิ่งอ่านยิ่งสนุก ยิ่งเข้มข้นยิ่งทำให้ชวนติดตาม วางไม่ลงเลย มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป สวีชีอัน พระเอก อดีตคนเคาะยามค้องเงิน หมายเลข3 ผู้ฝึกยุทธขั้นหนึ่งไม่มีชื่อ ได้ช่วยเหลือให้ไหวชิ่ง ฮ่องเต้หญิง หมายเลข1 ผู้ฝึกยุทธระดับ4มโนทัศน์ เลื่อนสู่ระดับ3ได้สำเร็จ ในเวลาเดียวกันหลี่เมี่ยวเจิน อดีตธิดาศักดิ์สิทธิ์นิกายฟ้า หมายเลข2 เต่าระดับ4ทารก ที่เปลี่ยนมาเข้านิกายปฐพี ก็ได้เลื่อนสู่ระดับ3อีกคนทางต้าเฟิ่งได้ร่วมมือกับจิ้งจอกเก้าหาง ราชินีอาณาจักรหมื่นมาร ระดับ2 บุกโจมตีอาลันทา ที่มั่นนิกายพุทธ เพื่อช่วงชิงชิ้นส่วนศีรษะหลวงจีน เซินซู ราชันอสูร ครึ่งก้าวสู่เทพสงคราม ซึ่งเป็นส่วนสุดท้ายกลับมา เซินซูที่ไร้ศีรษะ โจมตีค่ายกลชานาจารย์ ที่มีโพธิสัตว์เฉียนหล่อสู้ พุทธระดับหนึ่งโพธิสัตว์ พิทักษ์ไว้ จนสั่นสะเทือนไปทั่วอาลันทา แต่ยังคงไม่สามารถทำลายได้ จนสวีชีอันต้องใช้พลังสรรพสัตว์ พลังเส้นโลหิต และหนึ่งดาบสะบั้นฟ้าดินโจมตี จนทำลายค่ายกลชานาจารย์ จนแตกสลาย เฉียนหล่อสู้จึงใช้มหาเมตตา มหากรุณาธรรมลักสะกดการโจมตีของสวีชีอันไว้ นักพรตจินเหลียน ผู้นำนิกายปฐพี หมายเลข 9 เต่าระดับ2ทันวิถี จึงใช้ร่างสุริยเทพเข้าช่วยเหลือ แต่ลัทธิพ่อมดที่ส่งหน้าหลันเทียนลู่ พ่อมดระดับ2พิรุณทร มาช่วยนิกายพุทธกับลอบโจมตีใส่นักพรตจินเหลียน จนซุนเสวียนจีศิษย์ลำดับ2เจี้ยนเจิ้ง ผู้ใช้ทักษะระดับ3ชะตาฟ้า ต้องใช้ค่ายกลเข้าช่วยเหลือส่วนอสุรา บุตรชายราชันอสูร หมายเลข8 พุทธระดับ2อรหันต์ควบวัชระระดับ3ได้โจมตีใส่หน้าหลันเทียนลู่จนต้องถอยหนี โพธิสัตว์หลิวหลี พุทธระดับ1โพธิสัตว์ เข้ามาลอบโจมตีใส่เจ้าโส อาจารย์ใหญ่สำนักศึกษา สายนักปราชญ์ระดับ3ลิขิตชะตา กับเจอพญาหมี ระดับ3ใช้พลังหลับไหล จนรู้สึกง่วงนอนต้องรีบถอยกลับไป ซ่าหลุนอากู่ พ่อมดระดับ1จอมเวท ได้นำพ่อมดยานปัญญา ระดับ3เป่าถ่านและอีเอ๋อปู้ฉวยโอกาสบุกโจมตีเมืองหลวงต้าเฟิ่ง ทำให้ไหวชิ่ง ลั่วอี้เหิง ราชครู ผู้นำนิกายมนุษย์ เต๋าระดับ1เทพเซียนปฐพี และหยางกง สายนักปราชญ์ระดับ3ลิขิตชะตา ต้องออกมารับมือส่วนเว่ยเหยียน หัวหน้าหน่วยคนเคาะยาม ภายใต้การคุ้มครองของโค่หยางจง ผู้ฝึกยุทธระดับ2ผสานวิถี ได้ไปขวางหน้าอรหันต์ตู้เอ้อพุทธระดับ2ที่มาบุกโจมตีเว่ยเหยียนได้เกลี้ยกล่อมตู้เอ้อที่ศรัทธาในนิกายมหายานที่สวีชีอันเผยแพร่ ให้แปรพักมาอยู่ฝ่ายต้าเฟิ่งแทน เพราะทางอาลันทาไม่สนับสนุนมหายาน สวีชีอันเสินซูหลี่เมี่ยวเจินจิ้งจอกเก้าหางจินเหลียน อสุราซุนเสวียนจีและเจ้าโสร่วมมือกัน สามารถรุกไล่เฉียนหล่อสู้ หลิวหลีและหน้าหลันเทียนลู่จนเกือบพ่ายแพ้ สุดท้ายพุทธองค์ เหนือระดับ ได้ใช้มหาวายโรจนธรรม ลักโจมตีทำให้ทุกคนได้รับบาดเจ็บจนซุนเสวียนจีต้องรีบใช้ค่ายกลพาทุกคนหลบหนี ยกเว้นสวีชีอันเสินซูและอสุรา ด้านจิ้งจอกเก้าหางที่ประคองสติได้เพียงคนเดียว จึงเอายาออกมาช่วยชีวิตทุกคนให้ฟื้นขึ้นมา ก่อนปรึกษากันและคาดเดาว่าพุทธองค์ยังฟื้นคืนไม่สมบูรณ์ ด้านหน้าหลันเทียนลู่ที่โดนพุทธองค์โจมตีจนเหลือแต่วิญญาณ จึงรีบหลบหนีไป สวีชีอันได้ช่วยพญาหมีเก็บไว้ในสถูปรัตนเจดีย์จึงรอดตายได้ ก่อนจะลอบเข้าไปในหุบเขาตะวันตกของอาลันทา จนได้พบเศษเสี้ยววิญญาณของโพธิสัตว์ฝาจี้ จึงใช้สถูปรัตนเจดีย์ฟื้นฟูวิญญาณฝาจี้ จนทราบว่าเสินซูคือพุทธองค์ เสินซูได้เข้าไปในโพรงถ้ำพบศีรษะของตนเอง โดนรากไม้ผนึกไว้ จึงช่วงชิงกลับมารวมร่าง ก่อนที่จะโดนภูเขาที่มีชีวิตคิดกลืนกินร่างเขา เพราะอาลันทาคือพุทธองค์ พุทธองค์คืออาลันทา อสุราที่ฟื้นขึ้นมาต้องเผชิญหน้ากับเฉียนหล่อสู้และหลิวหลี จึงใช้พระธาตุขอให้สวีชีอันกลับมาอยู่ข้างกายตน ร่วมต่อสู้กับโพธิสัตว์ทั้งสอง และโพธิสัตว์กวานเสียน พุทธระดับหนึ่งโพธิสัตว์ที่ปรากฏตัวมาสวีชี อันจึงใช้หยกแหลกลาน โจมตีทำให้ทุกคนได้รับบาดเจ็บแม้กระทั่งพุทธองค์ หลิวหลีจึงเอาปราณมังกรดำมากลืนกินแก่นโลหิตของตน และโพธิสัตว์ทั้งสอง ก่อนกลายเป็นมังกรทองพุ่งไปรวมร่างกับพุทธองค์ที่เป็นภูเขาก้อนเนื้อขนาดยักษ์ จนปรากฏร่างพระพุทธองค์ขึ้นก่อนจะเข้าต่อสู้กับเสินซูที่ขยายร่างยักษ์ สวีชีอันจึงรวมร่างกับเสินซู เรียกมีดแกะสลักอริยเมธีมาใช้พลังสรรพสัตว์โจมตีใส่พุทธองค์ ก่อนจะฉวยโอกาสพาอสุราหลบหนี พอเสินซูฟื้นขึ้นมา จึงได้เล่าว่า ตนแท้จริงคือส่วนหนึ่งของพุทธองค์ที่แบ่งออกมา รับหน้าที่มาหลอกราชินีอาณาจักรหมื่นมารให้เข้าร่วมกับนิกายพุทธ แต่พอทำหน้าที่สำเร็จทำให้อาณาจักรหมื่นมารยอมรับนิกายพุทธได้ แต่นิกายพุทธกลับเปิดฉากสังหารเผ่ามารแทน สวีชีอันจึงเดาได้ว่า พุทธองค์แท้จริงคือร่างแบ่งนิกายมนุษย์ของปรมาจารย์เต๋าที่มาเกิดใหม่และเป็นนายของซากศพในสุสานโบราณ จึงพาทุกคนมายืนยันความจริงกับอรหันต์ตู้ฉิง พุทธระดับสองที่ถูกจับตัวอยู่ใต้หอดารกา สวีชีอันได้ปรึกษากับเว่ยเหยียน เว่ยเหยียนจึงแนะนำให้เขาออกทะเล เพื่อเลื่อนระดับเป็นครึ่งก้าวสู่เทพสงคราม ที่หอดารกาเหล่าศิษย์ของเจี้ยนเจิ้ง ผู้ใช้ทักษะระดับหนึ่งอานัตสวรรค์ ได้แย่งชิงตำแหน่งเจี้ยนเจิ้งกัน สวีชีอันจึงเสนอให้ลูกศิษย์ทุกคนของหอดารกาลงคะแนนเลือกเจี้ยนเจิ้งคนใหม่ ผลปรากฏว่า ฉู่ไฉเวยศิษย์ลำดับ 6 ผู้ใช้ทักษะระดับ 6 นักเล่นแร่แปรธาตุ ที่เสนอผลประโยชน์ให้ทุกคนมากที่สุด และไม่คิดอะไรมาก ได้รับเลือก เทพกู่ เหนือระดับ ได้เข้าฝันสวีหลิงอิน ญาติผู้น้องผู้หญิงคนเล็กพระเอก พอลีน่า บุตรสาวหัวหน้าเผ่าพลังกู่ หมายเลข 5 กู่ระดับ 4 ทราบเรื่องจึงมาบอกสวีชีอันสวีชีอันจึงใช้กู่เจ็ดวิเศษเชื่อมโยงกับเทพกู่ จนทราบว่า เทพกู่จะฟื้นขึ้นมาตอนฤดูศาสตร์ ตรงกับที่นิกายพุทธจะจัดพิธีมหาสันนิบาตพุทธธรรม จึงเดาได้ว่าเหล่าเหนือระดับกำลังจะตื่นขึ้นมา สวีชีอันที่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ตัดสินใจขอให้จิ้งจอกเก้าหางนำทางออกสู่พ้นทะเล ตามหาเหล่าทายาทเทพมารเพื่อชิงขวัญวิญญาณของพวกมันมาใช้ในการเลื่อนระดับครึ่งก้าวสู่เทพสงคราม ฉู่หยวนเจิ้น หมายเลข 4 เต่าระดับ 4 ทารก ที่ต้องการเลื่อนระดับจึงเข้าพบลั่วอี้เหิง ลั่วอี้เหิงจึงแนะนำให้เขาใช้อัคคีกรรมผลาญยกาย รับรู้ถึงอารมณ์ทั้งเจ็ด แต่ก็กลัวควบคุมไม่ได้ฉู่หยวนเจิ้น จึงปรึกษาทุกคนในพรรคฟ้าดิน สวีชีอันจึงเสนอวิธีใช้กู่หัวใจควบคุมอารมณ์ความรู้สึกแทน จะได้ไม่ต้องรับผลจากอัคคีกรรมผลาญยกาย จุดหมายแรกของการเดินทางสู่พ้นทะเล คือเกาะเงือก แต่พอเข้าใกล้เกาะเงือกกลับพบมังกรเจียวที่ดุร้ายเข้าโจมตี จิ้งจอกเก้าหางจึงใช้หางรัดและจัดการมันได้อย่างง่ายดาย ส่วนสวีชีอันก็ได้ใช้วิชาซากกู่ควบคุมมัน จนสังเกตเห็นลวดลายประหลาดบนตัวมัน ที่ทำให้จิ้งจอกเก้าหางรู้สึกเวียนหัว พอเจอเจินจูราชินีเงือกจึงทราบว่า มังกรเจียวรู้จักกับเธอ แต่อยู่ๆเกิดการคุ้มคลั่งขึ้นสวีชีอันจึงให้เจินจูนำทางไปเกาะอาเอ๋อซู่ที่เหล่าทายาทเทพมารอาศัยอยู่ สวีชีอันจึงทราบว่าเกาะอาเอ๋อซูเกิดจากเทพมารที่เสียชีวิต จึงสงสัย แต่พอเข้าใกล้เกาะอาเอ๋อซู่กับพบองครักษ์ของเผ่ามนุษย์มังกรที่คุ้มคลั่งเหมือนกับมังกรเจียว สวีชีอันที่จัดการมันอย่างง่ายดาย ก่อนได้พบนู่ล่างผู้นำเกาะที่เป็นมนุษย์มังกรได้เล่าสาเหตุที่องครักษ์คุ้มคลั่ง เพราะได้ตามตนกับมังกรเจียวที่เป็นสหายกันไปยังเกาะกุยสวีที่เป็นสมรภูมิรบโบราณของเทพมารโดนหมอกที่ปกคลุมเกาะอยู่ทำให้คุ้มคลั่ง สวีชีอันจึงให้นู่ล่างนำทางไปยังกุยสวี เพราะเหล่าทายาทเทพมารเหล่านี้มีระดับต่ำจึงไม่มีประโยชน์สำหรับการเลื่อนขั้นของเขา พอเข้าใกล้กุยสวีกับได้พบลูกสมุนของวัง เทพมารที่รอดตายจากสมัยโบราณสามตัวขัดขวางทายาทเทพมารตนอื่นไม่ให้เข้าใกล้เกาะ จิ้งจอกเก้าหางจึงจัดการพวกมันทั้งสามได้อย่างง่ายดาย ส่วนสวีชีอันได้ใช้พลังของตนตัดผ่านหมอกที่ปกคลุมกุยวีพาจิ้งจอกเก้าหางเข้าไปในเกาะ พอเข้าไปในเกาะสวีชีอันโชคดีเก็บได้กระดูกชิ้นหนึ่งของเทพมารโบราณ ก่อนจะไปเผชิญหน้ากับวังที่รู้ว่าสวีชีอันมาที่เกาะแล้ว จึงมุ่งหน้ามาเพื่อจัดการเขาหมายจะดูดกลืนร่างสวีชีอันชิงขวัญผู้ฝึกยุทธระดับหนึ่งมา แต่เจี้ยนเจิ้งที่ถูกผนึกอยู่ในเขาของวังกับปรากฏตัวมาบอกให้สวีชีอันขว้างกระดูกเทพมารที่พบออกไปให้วังดูดกลืนไป วังจึงรีบหนีไปทันที เพราะมันที่ได้ขวัญวิญญาณเพิ่มขึ้นรู้สึกได้ว่า กำลังจะหลับไหลลง หากดูดกลืนมากไปกว่านี้ แต่เศษเสี้ยวความทรงจำของเจี้ยนเจิ้งได้มอบของวิเศษให้สวีชี อันใช้เคลื่อนย้ายผ่านสถานที่ ทั้งยังบอกถึงสถานที่ที่เทพมารจิ้งจอกเก้าหางในอดีตเสียชีวิตให้จิ้งจอกเก้าหางทราบ พอจิ้งจอกเก้าหางกับสวีชีอันไปพบวิญญาณเทพมารจิ้งจอกเก้าหางที่หลงเหลืออยู่ จิ้งจอกเก้าหางจึงดูดกลืนวิญญาณเทพมารจิ้งจอกเก้าหาง จนสามารถเลื่อนขั้นสู่ระดับหนึ่งได้สำเร็จ แล้วรีบติดตามวังมุ่งหน้าไปสู่ใจกลางเกาะทันที พอเข้าไปในเขตสุดท้ายที่ทำให้ทุกสิ่งเชื่องช้า สวีชีอันจึงใช้อุปกรณ์เครื่องย้ายช่วยย่นระยะทางจนสามารถตามวังทัน แต่สิ่งที่อยู่ใจกลางเกาะซึ่งเป็นเป้าหมายของวังที่มันและจิ้งจอกเก้าหางเห็นกับเป็นประตูบานหนึ่ง ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้เทพมารทั้งหลายแข่งฆ่ากัน แต่ในสายตาของสวีชีอันกับเห็นเป็นดาบเล่มหนึ่งเท่านั้น วังที่มุ่งหน้าไปอย่างรวดเร็ว มั่นใจว่าจะผ่านประตูเข้าไปได้ เพราะคิดว่า เจี้ยนเจิ้งคือผู้เฝ้าประตู แต่กลับคาดคิดไม่ถึงเมื่อเจี้ยนเจิ้งบอกให้สวีชีอันมุ่งหน้าไป เพราะมีแต่ผู้ฝึกยุทธเท่านั้นจึงจะเป็นผู้เฝ้าประตูได้ จิ้งจอกเก้าหางจึงกลายร่างเป็นจิ้งจอกขนาดยักษ์เข้าต่อสู้กับวัง เพื่อถ่วงเวลาสวีชีอันที่แซงหน้าวังไป จึงปาดาบไท่ผิง ตรงไปยังดาบเบื้องหน้าที่เห็น จนมันรวมร่างกับดาบไท่ผิง ทำให้วังที่โกรธคิดดูดกลืนสวีชีอันกับจิ้งจอกเก้าหางเข้าไป สวีชีอันจึงใช้ดาบไท่ผิงโจมตีวังที่ดูดกลืนขวัญวิญญาณบางส่วนจนหลับไป ก่อนสวีชีอันจะรีบพาจิ้งจอกเก้าหางที่เหลือ8หาง เพราะสูญเสียไปหนึ่ง ชีวิตหนีออกไปทันทีเจี้ยนเจิ้งปรากฏกายมาเล่าถึงมหันตภัยครั้งที่หนึ่งที่เหล่าเทพมารต่อสู้กัน เพราะต้องการผ่านประตูเพื่อที่จะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับวิถีฟ้า เพื่อควบคุมทั้งโลกได้ ซึ่งการตายของเหล่าเทพมารทั้งหลายคือการคืนพลังให้กับวิถีฟ้า ส่วนมหันตภัยครั้งที่สองที่มาถึงประตูได้สูญเสียคุณค่าไปแล้ว สิ่งที่ทุกคนแย่งชิงเพื่อกลายเป็นหนึ่งเดียวกับวิถีฟ้าคือเกณฑ์ชะตา แต่สวีชีอันที่ไม่สามารถหาขวัญวิญญาณเทพมารระดับสูงได้ จึงไม่สามารถเลื่อนขั้นเป็นครึ่งก้าวสู่เทพสงครามได้ เจี้ยนเจิ้งจึงบอกจุดที่เทพมารที่ทรงพลังที่สุดตัวหนึ่งเสียชีวิต สวีชีอันจึงมุ่งหน้าไปพบเศษวิญญาณเทพมารปลาหมึกขนาดใหญ่ใต้ท้องทะเลที่ไม่ยอมดับสูญ สวีชีอันต่อสู้กับเทพมารปลาหมึกจนสามารถดูดกลืนขวัญวิญญาณของมันได้ สุดท้ายเขาสามารถก้าวเข้าระดับครึ่งก้าวสู่เทพสงครามได้สำเร็จ ทางด้านซีอี้นิกายพุทธได้จัดพิธีมหาสันนิบาตพุทธธรรมขึ้น ทำให้ผู้มีอันจะกินมุ่งหน้าไปสู่อาลันทา พุทธองค์ที่ปรากฏขึ้นได้ดูดกลืนสาวกมากมายเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของมันเพื่อกลืนกินเกณฑ์ชะตาก่อนขยายร่างมุ่งหน้าบุกเข้าสู่ต้าเฟิ่งแต่กลับไม่สามารถทำได้ เพราะตู้เอ้อที่ร่วมมือกับต้าเฟิ่งได้นำพาผู้คนมากมายที่นับถือมหายานย้ายเข้าไปอยู่ในต้าเฟิ่งพร้อมทั้งตู้เอ้อยังได้รับตำแหน่งราชครูนิกายพุทธประจำต้าเฟิ่งทำให้เกณฑ์ชะตาบางส่วนถูกแบ่งไปให้ต้าเฟิ่ง ซ่าหลุนอากู่ได้ให้อีเอ๋อปู้นำตราลัญจกรหยกแคว้นเหยียนที่มีเกณฑ์ชะตาไปมอบให้กับนิกายพุทธทำให้พุทธองค์ที่ได้เกณฑ์ชะตาไปสามารถขยายอาณาเขตเข้าไปโจมตีดูดกลืนผู้คนที่เหลยโจว พวกหลี่เมี่ยวเจินที่อยู่เหลยโจวต้องออกไปช่วยเหลือผู้คนจนได้รับบาดเจ็บก่อนแจ้งเรื่องให้ไหวชิ่งที่เมืองหลวงทราบเพราะเป้าหมายของพุทธองค์คือตู้เอ้อที่มีเกณฑ์ชะตา ไหวชิ่งจึงส่งหยางกงที่นำมีดแกะสลักและหมวกนักปราชญ์มาช่วยเหลือส่วนหลี่หลิงสู้บุตรศักดิ์สิทธิ์นิกายฟ้าหมายเลข7เต่าระดับ4ทารกที่อยู่อาณาจักรหมื่นมารจึงรีบไปบอกให้เสินซูทราบ เสินซูจึงรีบมุ่งหน้าไปช่วยเหลือก่อนที่ลั่วอี้เหิงจะตามมาอีกคนระหว่างเสินซูที่ต่อสู้กับพุทธองค์อย่างยากลำบากพวกหลี่เมี่ยวเจินก็ต้องรับมือกับสามโพธิสัตว์ที่ลอบเข้าโจมตี ส่วนตู้เอ้อที่เป็นเป้าหมายกลับไม่สามารถหลบหนีได้เพราะลัทธิพ่อมดกำลังจับตาดูอยู่คอยรอโอกาสลงมือไหวชิ่งจึงสั่งให้หลี่เมี่ยวเจินรีบมุ่งหน้าสู่พ้นทะเล เพื่อติดต่อสวีชีอันที่อยู่ห่างไกลจนคัมภีร์ปฐพีไม่สามารถส่งข้อความถึงได้ก่อนที่เธอจะสามารถติดต่อส่งข้อความถึงสวีชีอันบอกถึงเรื่องราวต่างๆหลิวหลีได้ฉวยโอกาสเข้าประชิดตัวตู้เอ้อ จับตู้เอ้อโยนเข้าไปให้พุทธองค์กลืนกิน ในขณะที่ทุกคนกำลังรู้สึกสิ้นหวังสวีชีอันได้ปรากฏตัวมาช่วยเหลือตู้เอ้อไว้ทันสวีชีอันจึงใช้พลังแห่งสรรพสัตว์และหนึ่งดาบสะบั้นฟ้าดินโจมตีจนทำให้พุทธองค์ได้รับบาดเจ็บถอยไป สวีชีอันกับทุกคนเข้าพบไหวชิ่งพร้อมทั้งจิ้งจอกเก้าหาง เพื่อรายงานสถานการณ์ทั้งหมดให้ทราบถึงเหล่าผู้อยู่เหนือระดับทั้งหลายที่ตื่นขึ้นจะกลืนกินทุกสิ่งเพื่อเป็นหนึ่งเดียวกับวิถีฟ้า โดยลืมหลี่เมี่ยวเจินทิ้งไว้ที่พ้นทะเล พอทุกคนออกไปไหวชิ่งเรียกรั้งให้สวีชีอันรออยู่ก่อน จิ้งจอกเก้าหางที่ไม่ยอมออกไปได้หลอกให้สวีชีอันมอบไข่มุกที่ได้รับมาจากเจินจูให้กับไหวชิ่ง พอไหวชิ่งรับไปจับทำให้ไข่มุกเปล่งแสง ซึ่งมันจะเปล่งแสงเมื่ออยู่ใกล้คนรัก ทำให้สวีชีอันและจิ้งจอกเก้าหางรับรู้ว่าไหวชิ่งแอบชอบสวีชีอัน ไหวชิ่งที่ทราบความจริงจึงโยนไข่มุกส่งคืนให้สวีชีอัน พอเขารับไข่มุกมันก็เปล่งแสงเช่นเดียวกัน จึงทำให้ทุกคนรู้ว่าเขามีใจให้กับหญิงสาวที่อยู่ในห้องนี้ แต่ทั้งไหวชิ่งกับจิ้งจอกเก้าหางต่างคิดว่าเป็นตนเอง ไหวชิ่งปรึกษากับสวีชีอันตัดสินใจดึงเหล่าทายาทเทพมารให้มาร่วมมือกับฝ่ายมนุษย์ จึงอยากให้จิ้งจอกเก้าหางออกทะเลชักชวนทายาทเหล่าเทพมารทั้งหลายเข้าเป็นพวก โดยให้เหตุผลว่า ถ้าวังตื่นขึ้นอีกครั้งจะกลืนกินทุกคน จิ้งจอกเก้าหางที่ติดตามไปบ้านสกุลสวีได้บอกว่ามีอะไรกับสวีชีอันแล้วทำให้เหล่าหญิงสาวทั้งหลายไม่พอใจ จนสวีชีอันต้องแกล้งใช้แผนทรมานสังขารทำเป็นได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้กับพุทธองค์ทำให้อาหญิงสงสารรีบไปทำอาหารให้เขาทาน มู่หนานจือ เทพธิดาบุปผากลับชาติมาเกิด หญิงงามอันดับหนึ่งแห่งต้าเฟิ่ง รีบไปปลูกสมุนไพรมารักษาสวีชี อันยังขอให้สวีหลิงเยี่ย ญาติผู้น้องผู้หญิงคนโตพระเอก เต๋าระดับ7ผู้เสพปราณ ช่วยตัดชุดให้ใหม่แทนชุดที่ขาด หญิงสาวทั้งหลายจึงออกไปหมดเหลือเพียงองค์หญิงหลินอัน องค์หญิงรอง น้องสาวฮ่องเต้ เมียหลวงพระเอก ที่ไม่วางใจยังคงนั่งฟังสวีชี อันหารือแผนการกับจิ้งจอกเก้าหาง จนเสร็จสิ้น เธอจึงวางใจสวีชีอันต้องแบ่งเวลา เพราะหลังจากขึ้นเตียงกับหลินอันแล้ว ยังต้องแอบหาข้ออ้างไปขึ้นเตียงกับมู่หนานจือ เยี่ยจี อนุภรรยาพระเอก หนึ่งในหางของจิ้งจอกเก้าหาง และลั่วอี้เหิงอีก ผู้ศรัทธานิกายพุทธมหายานได้รับการช่วยเหลือนำพามายังต้าเฟิ่ง ได้รับการต้อนรับอย่างดี เหิงหยวน หมายเลข 6 พุทธระดับ 4 โยคาวจร ได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดชิงหลงแทนอาจารย์ที่มรณภาพ สวีชีอันได้บุกไปยังลัทธิพ่อมดบีบคั้น จนเทพพ่อมดออกมาต่อสู้ เทพพ่อมดที่ยังฟื้นคืนไม่สมบูรณ์ เลือกถอยทัพพาพวกพ่อมดทั้งหมดหนีไป ทิ้งเมืองทั้งสามไว้ให้ต้าเฟิ่งสวีชีอันที่พบตงฟางหว่านชิง ผู้ฝึกยุทธระดับ สี่มโนทัศน์ คนรักของหลี่หลิงสู้ที่ถูกทิ้งเหลืออยู่ พร้อมคนทั่วไปที่ไม่ได้ฝึกสายพ่อมด จึงตัดสินใจพานางกลับไปหาหลี่หลิงสู้ ก่อนที่จะเหลือเวลาอีก3 เดือนที่เหล่าเหนือระดับทั้งหลายจะตื่นขึ้นอย่างสมบูรณ์ ปลหมายเลข1ฮ่องเต้หญิงไหวชิ่ง2อดีตธิดาศักดิ์สิทธิ์นิกายฟ้า หลี่เมี่ยวเจิน3พระเอก4อดีตขุนนางในเมืองหลวงฉู่หยวนเจิ้น5บุตรสาวหัวหน้าเผ่ากู่พลังลี่หน้า6หลวงจีนยุทธเหิงยวน 7บุตรศักดิ์สิทธิ์นิกายฟ้าหลี่หลิงสู้8บุตรราชัน อสูรอสุรา9ผู้นำนิกายปฐพีจินเหลียน